มาเนี่ย
กดกด อันนี้สิบนาทีสุดท้ายแล้ว กดกดกด เริ่มแล้วนะ
ไปเลย
ขวา
ตริง
เพลงอะไรวะเนี่ย
สิบนาทีสุดท้ายแล้ว แม่งเพลงละสิบนาทีอะ
This is the
เป็นเพลงที่โชว์ความกากในการตีมของพี่
สปาร์ตัน
แม้แต่ระดับ เอ็กซ์ตร้ายังไม่กล้าเลือกมาเลย เพราะว่าพี่ตีมไม่ผ่าน
ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 
ไอ้ซีนอย่าร้องเดี๋ยวฟังเพลงไม่รู้เรื่อง
อืม เอาโรลี่เอาเหรอ เอา โอ้โห แม่งมิดโง่เมื่อกี้ มิดโง่ครับ เอา ทุกคนตีมเก่งที่เข้าใจ
เออเพลงนี้เพราะอ่ะ ทำไมเล่นกันโหดจังวะ
เอา โหแม่งสามร้อยคอมโบไปหมดเลย
นี่พยายามไม่หลุดนะเนี่ย
คื
นี่พยายามไม่หลุด
อ นี่พี่หลุดไปแล้วนะ โลลิทำไม
โอ้โหพี่พูดพี่พูดไม่ไม่ไม่เกรงใจคนอื่นเลย
โลลิเก่งจัง การตีมเมฟสิงสิง ใคร เอฟ ซี เพลงนี้บ้างช่วยบอกหน่อย พี่มีความรู้สึกว่าเพลงนี้แม่ง ที ทีน้อย
นี่เพลงเพราะว่ะเพลงเนี้ย
อือหือ
โอ้โห เย้เค
ไม่
ซีนเล่นได้ไงวะซีนแม่งเก่งวะ
เกมกากมากเลยอะ
มา
เดี๋ยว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 
มามีตัว
โอ้โลลิ สามล้านนี่โลลิไม่ธรรมดาแล้วพี่บอกเลยพี่ซื้อแรงมา
เฮ้ยดูดูดูโปแลนด์เล่นดิ
ฮะ โปแลนด์ออกไปแล้วครับ
ดูโปแลนด์
อ้าว
โปแลนด์หัวร้อน
ขอยกหัวให้กับคุณมาร์ค สากกระเบือไม่ใช่ ไม่ให้อ่ะ โอ้อะไรวะเนี่ย
โอ้ เลย
อืมเพลง
จากสภาพแล้วรู้เลย
รู้เรื่อง
เฮ้อท้อแท้เลย
เฮวิสองห้า
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ยาก
ห้า เฮวิกสองห้าห้ายังเล่นแบบไม่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ half time ให้
เพลงนี้เพลงโอ้โห
ใส่อะไรเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งกี่ดาวเนี่ยนี่โอ้ไทยแลนด์
ดูมสเดย์
โอ้ สวัสด
ลาลิ
ีไทย
เฮ้ยโซซาก้า
แล
เล่นกันเยอะจังเลย
นด์ อ้าวพี่พิมพ์ภาษามนุษย์ต่างดาว <laughs> โหเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเอาต่างชุด
เดี๋ยวมึงแรงแรงอะไรแรงเก้าพันนะโอ้เชีย
แปดหมื่น
ฮะ
แปดหมื่นแปดหมื่น
แรงเก้าพันนี่มันคือแรงอะไร
มาเนียเปล่า
เลอ โอ้ยแรงแปดหมื่นแล้วไป
เฮ้ยซีโซซาก้าคือใครวะ
สวัสดี อีอี อีอีด้วย
เก้าพันมาเนียจริงด้วย
โอ้ยโหลดไม่ติดอีกแล้ว ครับผมเอาผู้ชาย
เก้าพัน
เอิ่มนี่คือ
ปะ
ฮะ
ที่แบบเป็นอเมริกาปะ
แป๊บนึงครับพี่โหลดพี่โหลดไม่ติดอ่ะ
ฮะ
โอ้ ตอนนี้เราก็ ทำการ อาร์ ไอ พี
เอาเว็บไหม
จาน ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ เอาโหลดไม่ติดจริงๆ